เรามาดูครับแอดมินหญิงครับ ฝึกท่า HIIT Six Pack นะครับ ก็คือวันนี้เป็นโปรแกรมครับที่ผมดีไซน์ให้กับตัวเองนะครับ ก็คือฝึกกันนี่เซตที่ 5 นะครับ พอท่าแรกเราจะเปิดกันด้วย side to side plank นะครับ สลับซ้ายขวา เราจะไม่มีพักระหว่างท่านะครับ เราจะใส่ไปทันทีนะครับ ก็ซ้ายขวาก็นับเป็นหนึ่งนะครับ ทั้งหมด 10 ครั้งครับ รุ่นแรกที่เคยได้สัมผัสโปรแกรมนี้นะครับ ก็มีน้องอยู่คนหนึ่งครับ คนที่ 5 6 เดือนครับ ก็ได้สัมผัสโปรแกรมนี้ครับ แล้วรุ่นที่ 2 ก็คือแอดมินเสือนะครับ ได้สัมผัสโปรแกรมนี้ครับ รุ่นที่ 3 ก็คือนี่ก็คือท่าที่ 2 เลยครับ เราไม่เปลี่ยนท่า plank in out บวก close and open ครับ รุ่นที่ 3 ก็คือแอดมินชายหนุ่มเหนือนะครับ ได้สัมผัสโปรแกรมนี้แล้วนะครับ ส่วนก็คืออีกคนนึงก็นี่ครับแอดมินหญิงนะครับ ได้สัมผัสโปรแกรมนี้ครับ ลดไขมันได้ดีนะครับ ผมก็เป็นคนที่ชอบดีไซน์โปรแกรมให้ตัวเองนะ ใช้ร่างกายตัวเองลองผิดลองถูก เอ้ย มันดีไม่ดียังไงก็เลยเอามา train ให้เพื่อนๆเนี่ยครับ เพื่อนที่ผม train ให้นะครับ เราก็จะฝึกกันทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ แล้วก็เราจะเปลี่ยนท่าทันทีนะครับ เราจะไปท่าอื่นทันทีเลยครับ ท่าที่ 3 นะครับ ก็ plank Spiderman นะครับ เนี่ยครับ ก็ลองไปฝึกดูนะครับ ใครที่ไขมันตันๆ เอาไม่ออกนะ ผมบอกเลยคุณต้องฝึก HIIT อย่างเดียวนะครับ ฝึก HIIT มันมีหลายรูปแบบนะ ผมบอกเลย ท่าพุ่งหลัง burpee ฝึกกับเชือกก็ได้ครับ คุณก็อัดเชือก speed ให้มันเร็ว หรือคุณไม่มีอะไรคุณก็วิ่งอยู่กับที่ครับ สับมือครับ ก้าวให้สูงครับ นั่นก็คือเป็น HIIT เหมือนกันนะครับ ส่วนท่าที่ 4 ท่าสุดท้ายก็ท่าอะไรครับ Mountain Climber ครับ นี่ขาเริ่มล้าแล้วครับ ไม่มีพักนะครับ ผมบอกได้ ได้สัมผัสของจริงก็เนี่ยครับ ตอนนี้ครับ ผมบอกเลย <laughs> ใครไม่เคยลองนะครับ นี่เริ่มล้าแล้วนะครับ อาจจะไม่ถึง 10 ครั้งแล้วนะครับ เอาเรื่องนะครับ <laughs> HIIT Six Pack กับแอดมินหญิงครับ